สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะพี่นะคะจาก ART LEAF GARDEN เอ่อจะมานำเสนอในเรื่องของ SCINDAPSUS หรือ SCINDAPSUS ที่เป็นตัวที่หลายๆคนตามหานะคะ เป็นตัวแปลกๆนะคะ ตัวแรกที่อยากให้เห็นกันนั่นก็คือตัว Tattoo นะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นว่า Tattoo เนี่ยจริงๆแล้วเอ่อมันเป็นยังไงบ้าง พี่ต้องบอกก่อนว่าทั้งสี่ตัวนี้นะคะ นี่คือ Tattoo นะคะ ที่พี่ได้มาแล้วแล้วเทียบแล้วคิดว่าน่าจะเป็นตัวตัวแท้ดูจากสีนะคะ ทีนี้มันมีอีกตัวหนึ่งค่ะที่มีน้องคนหนึ่งที่ขาย SCINDAPSUS เหมือนกัน ส่งมาให้พี่ดูว่าช่วยดูหน่อยว่ามันเป็น Tattoo จริงหรือเปล่า พี่ก็เอามาเทียบกับตัวที่พี่มีนะคะ สีมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะถ้าทุกๆคนทรงใบ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ อันดับแรกเนี่ย Tattoo ความพิเศษของเขานะคะ ก็คือความที่เป็นเหมือนมีกำมะหยี่นะคะ เป็นสอง layer เขาจะเป็นสีเขียวค่อนข้างจะเป็นสีเขียวเลยนะคะ ที่ไม่ได้ออกเป็นสีเงินเงินนะคะ ถ้าดูดีๆ แล้วรอยจ้ำๆตรงนี้นะคะ จะเป็นรอยที่เป็นแบบเอ่อเด่นชัดของตัว Tattoo นะคะ อันนี้ทุกคนเห็นดู สีเขาจะเป็นสีนี้นะคะ ไม่ว่าจะกี่ตัวหรืออะไรยังไงนะคะ เขาก็จะเก็บลายประมาณนี้หมด จนกระทั่งพอพี่มาเจอตัวนี้นะคะ ถ้าเทียบกันข้างๆนะคะ พี่วางข้างๆ โทษที ปึ๊บ โอเค ถ้าเราดูตัวเดียว เราจะคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็น Tattoo นะคะ มีจ้ำเหมือนกัน แต่ดูดีๆนะคะ สีไม่เหมือน ความเงินของตัวนี้จะมี แต่ความเงินของตัวนี้จะไม่มีนะคะ มันจะไม่ได้เป็นหน้าเงินเงิน คือด้วยความที่มันเคลือบหรือใดๆ มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ พี่ก็จะบอกว่า เอ้ย พี่คิดว่าตัวนี้ไม่น่าจะเป็น Tattoo ที่ ที่ ที่จริงหรือเปล่า หรืออาจจะมีสองเบอร์นะคะ อาจจะจริงทั้งคู่แต่มีสองเบอร์ แต่เท่าที่หาได้ยากก็คือน่าจะเป็นเบอร์นี้นะคะ น่าจะมีความพิเศษ ทีนี้วันนี้นะคะ พี่ไปเจอไม้ตัวหนึ่งเป็น SCINDAPSUS เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นตัวสเปซ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ตัวสเปซเนี่ย ถ้ามันมีตัวไหนเข้มๆ ความเป็นจ้ำที่คล้าย Tattoo ก็อาจจะมีได้ แต่อาจจะไม่ชัดสักทีเดียวนะคะ ตัวนี้ พี่ก็เลยคิดว่าบางทีเนี่ยค่ะ เล่นซินตัว SCINDAPSUS เองเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของแต่ละใบอยู่แล้ว ตอนแรกพี่ยังไม่กล้าทำคลิปนี้ เพราะพี่อยากหาข้อมูลก่อนว่าจริงหรือเปล่า แต่ตอนนี้พี่ค่อนข้างที่จะคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น Tattoo ที่ที่ที่จริงเลยด้วยทรงนะคะ ทรงใบ ทรงใบเขาจะเป็นแบบนี้ ยาวๆนะคะ จะไม่ได้ เป็นกลมๆนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่มองหาแทททูอยู่ หรืออาจจะเก็บทั้งคู่นะคะ จริงๆมันสวยทั้งคู่ แต่ราคาค่อนข้างจะต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคน ดูนะคะว่า เราสามารถอยากเก็บเราเก็บนะคะ แล้วก็ดูราคาที่เหมาะสม โอเคค่ะ ทีนี้มีหลายคนเห็นพี่โพสต์ว่าจะลงขายใช่ไหมคะ ก่อนอื่นพี่จะต้องบอกก่อนว่า ไม้สองตัวนี้นะคะ จะเป็นไม้ที่พี่ คิดว่ามีน้อยมากๆจริงๆ และหาได้น้อยมากในขณะที่พี่ตามเก็บนะคะ ต้นแรกเนี่ยจะเป็นจะเป็นอันโนนนะคะ ถ้าไปดูในลิสต์จะเป็นอันโนนด้านข้างจะเป็นสอง นี่คือ เอ่อ ยอดที่พี่ทำไว้นะคะ ตัดชำไว้ ซึ่งจะดูรากแล้วถ้ารากดีจะปล่อยขายหายากมากค่ะ ตัวนี้หายากจริงๆ มีมีคนหลังไมค์มาเยอะ มาขอนะคะ มาขอซื้อ แต่พี่คิดว่า เอ่อ ก็คงจะเอาไปลงในกลุ่ม SCINDAPSUS ให้หลายๆคนได้ร่วมสนุกได้ร่วมเป็นเจ้าของกันนะคะ ทีนี้อยากให้ดูต้นแม่ก่อนว่าเฮ้ยแม่มันสวยยังไง อันนี้ค่ะ อันนี้จะเห็นชัด นี่คือต้นแม่ นะคะ คือสีเขาจะเข้มแล้วก็จะมีแค่สองทาง ด้านข้าง นะคะ อันนี้ คือค่อนข้างจะชัด เพราะฉะนั้น หลายๆคนก็ต้องดูกันดีๆนะคะ เพราะตัวนี้มันก็จะคล้ายๆกับอีกตัวหนึ่งที่ที่มีอยู่เหมือนกัน ต่อไป คือตัวนี้มีหลายคนถามชื่ออะไรเอ่ย พี่ยังหาชื่อไม่ได้นะคะ เพราะว่า ลายตัวนี้ค่ะ มันค่อนข้างจะเหมือนคล้ายๆกับ ลายทหารหน่อยๆ คือมันจะมีความแบบปน ขาวขีดขาว เขียวอ่อนแล้วก็เข้มนะคะ ทีนี้เนี่ยมันจริงๆคิดว่ามันน่าจะมาจากสเปซนี่แหละค่ะ พี่ก็เลยเอาสเปซตัวนี้มาให้ดูเพื่อแบบว่า มีความคล้ายหรือเปล่า แต่ สังเกตนะคะสเปซเนี่ยความเทียบนะคะ มันก็ใกล้เคียงแต่ตัวนี้มันจะพิเศษอย่างที่บอกค่ะ มันจะเป็นต้นที่เหมือนแกกลายมา ริ้วอะค่ะ มันจะเป็นคล้ายๆกับสเปซปีกนก แต่สเปซปีกนกมันจะเป็นขาวอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนสเปซที่มีเขียวเข้ามาด้วย พี่ ถือว่าเป็นไม้ค่อนข้างที่จะหายากอีกต้นหนึ่ง หรือหลายๆคนเลี้ยงแล้วมันสามารถกลายได้ก็ก็อาจจะได้ไม้ที่ที่สวยงามไปอีกแบบนึง เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่ก็จะปล่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าพี่มีต้นแม่อยู่อยู่ที่ น้ำตกที่บ้านอยู่แล้วอะค่ะ ซึ่งให้เขาเลื้อย ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าด้วยความที่เขาอยู่อุณหภูมิแบบนั้นหรือยังยังไงเขาเลยออกมากลายมาเป็นแบบนี้ แต่พี่ก็ทดลองแล้วนะคะ เอาอันนี้มาอยู่ในโรงเรือนปกติ เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงใดๆนะคะ ซึ่งเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาลงขายในกลุ่มซิน แต่ขอเวลานิดนึงนะคะ อยากขายไม้ที่แบบ เอ่อให้มันมีรากแล้ว แล้วทุกคนเอาไปเลี้ยงแล้วมันก็เจริญเติบโตต่อได้เลยค่ะ ไม่ใช่แบบ เพราะว่าพี่ตัดได้ใบเดียว การความเสี่ยงมันก็มีอยู่แล้วสำหรับผู้ซื้อนะคะ ถ้าหากได้ไปแล้วไม้ไม่แข็งแรง มันก็จะไม่ทำประโยชน์ให้กับผู้ซื้อนะคะ ทีนี้มาดูตัวที่หายากอีก สาม ตัวนะคะ ที่อยากจะให้ทุกคนดูการความแตกต่าง นั่นก็คือ Platinum Hero แล้วก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เข้ามาตอนนี้นะคะ ที่ มันจะ mix ทุกอย่างอยู่ในตัวนี้ เดี๋ยวเราไปกันทีละตัวนะคะสำหรับ Platinum หลายๆคนก็คงคุ้นเคย แล้วก็มีหลายๆคนถามถึง เอ่อ texture ที่มันจะไม่เหมือนกับตัว Hero ว่ามันต่างกันยังไง พี่สังเกตเห็นว่าที่ที่อินโดอะค่ะ บางตัวเขาก็จะเรียกว่าแพท เอ่อ Platinum เอ่อ Silver Platinum อะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับตัว Hero ทีนี้เรา พี่ก็ไม่ยังไม่รู้ลึกอะนะคะ ยังไม่ได้มีทุกตัว ก็เลยเอามาให้เห็นว่าถ้าเทียบกันอย่างนี้ นี่ Platinum กับ Hero ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ Platinum เขาจะแบบว่า เป็นแบบเงินจริงๆอะค่ะ ออกแทบจะออกบลูเลยนะคะ แล้วก็ เส้น คือเทียบเทียบสีแล้วเราจะเห็นเลยค่ะว่าอันนี้ มันจะออกเขียวนะคะ ยังมีความเป็นเขียวๆอยู่ แล้วก็เส้นกลางก็ยังมีความเป็นเขียวอยู่ แล้วก็รอยแตกนะคะ มา การแตกของใบ ยังมีอยู่ แต่ถ้าเป็นแพลตินัม เขาจะเคลือบสวยงามเลยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็ ทีนี้แพลตินัมเนี่ยบางตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อมทั้งหมดก็มีนะคะอ๋ออันนี้โดนน้ำ นี่โดนน้ำ อันนี้ ความเงา แพลตินัมสวยมากค่ะ พี่ พร้อมเดี๋ยวพี่จะตัด ทีนี้อาจจะตัดง่ายแล้ว พอพี่ชำแบบนี้ปุ๊บรากเขาลงแล้วทีนี้มันจะไม่ต้องมาชำรากใหม่ อันนี้เป็นวิธีการที่ทดลองทำอยู่ ถ้ามัน work ก็ก็จะช่วยย่น ระยะเวลาในการชำไปได้เยอะมากค่ะ แล้วไม้ก็จะไม่เสีย ทีนี้มาดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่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 เลยที่ได้มา จะไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในตัวไหนนะคะ จะไม่ได้เหมือน Silver Ann ไม่เหมือนนะคะ ทรงไม่เหมือน ลายไม่เหมือน ทรงใบไม่ใช่ เป็นใบจะคล้ายๆกับตัวปีกนกด้วยซ้ำ จะคล้ายๆสเปซนะคะ แล้วก็มันมีความกลายได้หลากหลายมากเลยค่ะ นี่ จะเห็นหลายที่มากที่มีก็คือตอนได้มาจะเป็นเขียวอย่างนี้เลยค่ะ ไม่มีใดๆเลย เวลาเราชำไปเลี้ยงไปนะคะ น้องจะกลายไปเรื่อย อันนี้กลับมามีคล้ายๆกับ ค่อนข้างจะสวยนะคะ แปลกตามาก คือทุกใบมีลูกเล่นของตัวเอง เป็นไม้ที่น่าเลี้ยง แล้วเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะดูยาก ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ รู้ว่าตัวนี้เรียกว่าอะไรฝากแจ้งมาได้นะคะ จริงๆอยากหาชื่อเหมือนกัน ตัวต่อไปที่อยากให้ทุกคนเห็น ซึ่ง ไม่รู้ชื่อเหมือนกันแต่ได้มานะคะ นั่นก็คือเป็นตัว black นะคะ ตัว black อันนี้ตอนพี่ได้มาทีแรกพี่ค่อนข้างจะชอบมาก เพราะว่า ในนี้นี้มันจะยังไม่ black มันจะเขียวแต่ของจริงมันจะแบบค่อนข้างจะเข้มดำเข้มเข้มเอ่อเขียวเข้มเลยอะค่ะ มันจะไม่มีเส้นนะคะ มันจะแทบจะไม่มีรอยเส้นออก แล้วมันก็จะเป็นแบบวิบวับ นิดนึงในตัวเขาเอง โดยที่เราไม่ได้เห็นความมี สีเงินหรืออะไร เคลือบอยู่ แต่มันจะมีคล้ายๆกำมะหยี่นะคะ แล้วก็มี jade black นะคะ พี่ที่คนขายเขาบอกว่าตัวนี้คือ jade satin black พี่ก็เลยอยากได้มาเทียบดูว่า เอ้ย มันเหมือนกันหรือเปล่า แต่ดูแล้วดูเส้นใบนะคะ มันจะ อาจจะเป็นทิศทางแสง คือตัวของเจดตัวนี้ค่ะ มันจะ ยังคงความเป็น jade satin อยู่ที่เราเห็นกันนะคะ แต่ว่ามันจะไม่เหมือน jade satin ที่ที่พี่เคยขายไปของพี่อันนั้นมันจะแบบอีกแบบหนึ่งลืมหยิบมาให้ให้เทียบ สักครู่นะไหมคะ ไปหยิบตัว jade satin มานะคะ ปกติถ้า jade satin เนี่ย ถ้าเราดูดีๆนะคะ เราก็จะ เห็นว่า เขา มีลายด้านในใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้จะเป็น black ก็คือไม่มีแต่ว่ารูปทรงใบนะคะ ก็จะเป็นตัว jade satin อันนี้ก็จะยังเหมือนมันมีด้านในเห็นไหมคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบ เทียบกัน อาจจะยังไม่ได้แบบเส้น สีเหลืองๆด้านในอาจจะ หายไปเลยสำหรับตัวนี้น่าน่าสนใจ มันจะมี texture ที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ที่เห็นจากของตัวนี้ สวยมากก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็น เห็นไหมคะ อาจจะเกิดการ กลายหรือ ความไม่เสถียรสักอย่าง แต่มันแปลกมาก อันนี้เดี๋ยว จะลองชำแยกดู มีหลายใบเลยค่ะที่เกิดอาการแบบนี้นะคะ ทีนี้มาถึงตัวนี้ตัวแบล็ค อันนี้แม่ค้ามีแค่ นี้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองชำดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่า มีใครมีหรือมีตัวไหนนะคะที่อยากจะแชร์ อยากส่งให้แม่ค้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสะสมจะได้เอามาดู ว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง เพราะตัวนี้ก็คือ ไม่มีชื่อเหมือนกันนะคะ ยังไม่มีชื่อ โอเคค่ะ ทีนี้มาตัวที่เคยขายไปแล้ว ก็ยังชำอยู่นี่เป็นวิธีการ อันนี้เคยพูดไปแล้วนะคะ ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเพิ่มเติมยังไงก็จะเอาให้เพื่อนๆดูอีกที หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ผิดพลาดประการใดก็มาแชร์กันนะคะ เราเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ